สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาที่ ไร่สับปะรดนะคะ มาติดตามผลงานสับปะรดที่ใช้โสมแดงควิกของเราฉีดนะนะคะ จากที่เห็นเนาะแต่เราจะมารู้ว่าใช้แล้วดียังไงเนาะวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนด้วยนะคะ เรามารู้จักคุณลุงเจ้าของไร่สับปะรดกันดีกว่าค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณลุงแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ผม นายสมชายสุรสิทธิกร
ค่ะที่นี่อยู่ที่ไหนคะคุณลุง
นะ ที่ที่นี่ ตำบลหนองเหียงหมู่สิบหกตำบลหนองเหียง
ค่ะค่ะตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสเนาะ
อำเภอพนัส จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีค่ะ ค่ะ คุณลุงคะอยากทราบว่าที่คุณลุงถืออยู่เนี่ยค่ะควิกเนาะ
อ่า
โสมแดงควิกเราค่ะ
อ่า
ใช้กับสับปะรดเนี่ยค่ะ คุณลุงมันมันดียังไงคะ
มันก็ มันก็งามดีนะมันก็ผลมันก็แลสมบูรณ์
อ๋อผลมันสมบูรณ์นะคะ แล้วคุณลุง ที่ที่คุณลุงดูนะคะ ว่ามันมันมัน มันได้ยังไงมาคุณลุงฉีดกี่ครั้งแล้วคะ
รวมทั้งหมดนะถึงเวลานี้ห้าครั้ง
ห้าครั้ง เริ่มฉีดตั้งแต่ต้นเขาประมาณไหนคะ
ยังเล็กเล็ก เล็ก ปลูกขึ้นมาสักประมาณสักเดือน
ประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะสักเดือนหนึ่งแล้วก็ฉีดครั้งแรกเลย
อ่า
ค่ะ แล้วคุณลุงผสมไปเท่าไหร่คะฉีดเท่าไหร่
ฝา
ฝานี้
ยี่สิบห้าลิตร
ต่อน้ำยี่ห้าลิตร อืมค่ะนะคะ และเห็นความแตกต่าง เป็นไงคะ จากทั้งหมดทั้งหมดทำกี่ไร่คะคุณลุง
ปลูกสองงาน
อ๋อ ตรงนี้เนื้อที่สองงานนะคะ
อ่าสองงาน
แล้วก็เป็นไร่สวนผสมอย่างอื่นเยอะเลยใช่ไหมคะลุง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
หลายอย่าง
อยากให้
แล้วดูยังไงบ้างคะว่าสมบูรณ์ยังไงคะคุณลุง
ก็หัวมันโตดีเขียวดีอะไรเงี้ย
นี่นะ
อ่า
ไหนแหวกแหวกแหวก
นี่เนี่ย
นี่นะ อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ นี่เนาะ
อืม
ใกล้ใกล้ได้เก็บยังคะคุณลุง
ประมาณอีกสักเดือนนึง
ประมาณอีกเดือนหนึ่งเนาะได้เก็บมันนะคะ
แล้วปลูกปลูกนานยังคะเนี่ย
แปดเก้าเดือนแล้ว ประมาณเก้าเดือน
ประมาณเก้าเดือน
เพราะว่าตอนนั้นปลูกมันแล้ง
อ๋อ ปลูกช่วงแล้งๆด้วย
ปีกาย เออใช่
นะคะ ค่ะ คุณลุงคะ อยากทราบว่าใช้ควิกกับสับปะรดเราเนี่ย มันดียังไงมั่ง
มันก็งามหัวจะออกสมบูรณ์ดีนะเนี่ย
สมบูรณ์ ทั้งหมดไหมคะคุณลุง
ก็สมบูรณ์ทั้งหมดแหละ
ไหนดูดูนะคะ ดูดูเนาะ
อ่า
โอ้ยเท่ากันหมด
ไหนคุณลุงโหคุณลุงเนี่ยฝั่งนี้นะคะ
อ่า
โอ้
มันเท่ากันหมดเลย
เนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยเนาะ
อ่า
หัวโต
ลูกใหญ่ดี
เท่าเท่ากันหมดเลยค่ะ ข้างใน
ทางโน้นหัวใหญ่ไหมคะท่านนายนา
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มันเป็นแถวเลยครับเสมอ้เป๊ะ
ใหญ่ค่ะใหญ่ โอ เยอะเลย
ท่านเอสบีสุดใจฝั่งนู้นลูกใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับเยี่ยมเลย
ทั้งหมดเลยเนาะนี่คือผลงานสมแดงควิกเรานะคะ
เสมอเป๊ะเลยครับ
ที่เป็นชีวภาพเนาะแล้วก็ใช้กับสับปะรดนะคะ
อาจารย์หัวใหญ่ไหมครับ ครับ
เอาเลยค่ะ
หนูทางนู้นก็ใหญ่
โอเค คุณลุงมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรเราไหมคะ ที่ที่ทำเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าข้อคิดเรามันดียังไงมั่ง
ก็ใช้แล้วมันก็ได้ผลนะนะก็
ค่ะ
ประหยัดหน่อยอะไรใส่ใช้น้อยแต่มันก็ได้ผลดี
แต่น้อย
อ๋อใช้น้อย
อ่า
สารเร่งคุณลุงเขาไม่ได้ใช้
ก็คือราคาถูกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าราคาเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ทดลองอ่ะมือใหม่
มือใหม่ทดลองแล้วประทับใจไหมคะคุณลุง
ประทับใจ
ให้